ไมค์เริ่มมาแล้ว สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมจะมา พาดูวิธีการต่อไฟ แอล อี ดี ของฮอยกันนะครับ เป็น แอล อี ดี ยี่สิบสี่ โวลต์ สิบแปด วัตต์นะสีขาวกันน้ำอย่างดี มาดูขั้วนะครับขั้วข้างในข้างในนี้จะเป็นไฟบวกนะครับ บวกยี่สิบสี่โวลต์ ฉนวนมันก็จะเป็นฉนวนสี สีแดง สายสีแดง สังเกตดูจะเป็นสีแดงคาดแดงมาอยู่หนึ่งเส้น อันนี้คือไฟบวก ส่วนไฟลบ ไฟลบนี่ก็จะอยู่ด้านนอก ถ้าเป็นแจ็คตัวนี้ก็จะอยู่วงด้านนอกก็จะเป็นไฟลบ ฉนวนก็จะเป็นสีใสๆครับ สีใสมองเห็นฉนวนข้างมองเห็นตัวนำข้างใน อันนี้คือไฟลบ มาดูวิธีการต่อ วิธีการต่อต่อยังไง มาดูเลยนะครับ สไลด์นี้ เห็นไหมครับ เปิดฝา เปิดฝากระเช้าออกมาเลยด้านหลัง จะมีขั้วที่ไม่ได้ต่อไม่ได้ใช้งานอยู่สองขั้ว ขั้วนี้น่าจะเป็นของโมราตะเขา modify ไว้แล้วก็ถอดออก มันจะเหลืออยู่ อยู่อยู่อยู่ connector หนึ่งนะฝั่งซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง จะมีอยู่สามสี สีแดง สีดำ สีขาว เราสงสัยว่าอันไหนเป็นบวกลบ เราก็ใช้มิเตอร์วัดดูเลย ปรับไปที่โวลต์ ดี ซี โวลต์ ดี ซี นะครับ ย้ำเป็นโวลต์ ดี ซี วัดไปที่ สีแดงกับสีดำ อันไหนเป็นบวก อันไหนเป็นลบ จากที่ผมวัดดูแล้ว ไฟสีแดง เอ้ยสายสีแดงนี่จะเป็นไฟบวกยี่สิบสี่ ส่วนดำก็จะเป็นศูนย์โวลต์ ดี ซี ทั้งสองฝั่งเลย วิธีการต่อเราจะต่อยังไง วิธีการต่อ เราก็ปอกสายเลย ปอกสายสี สายสีแดงกับสายสีดำ สายสีขาวแล้วก็ไว้ปกติ connector ก็ไว้ปกติ เผื่อเขาใช้งานงานทีหลัง ได้ต่อใช้งานได้เลย นะ แล้วก็ปอกของเรา ของเราจะมีสองสี สีน้ำตาลและสีขาว สีน้ำตาลนี่จะเป็นไฟบวกยี่สิบสี่ สีขาวนี่จะเป็นไฟ ไฟลบ อืม ฉะนั้นแล้วเราก็จะต่อ สีอย่างนี้ น้ำตาลก็ไปต่อใส่สีแดง ส่วนสีดำเราก็มาต่อใส่สีขาวของ หลอดไฟเรา ก็ครบวงจรไฟบวกลบ โอเค ต่อง่ายๆแบบนี้ อ่า ทั้งสองฝั่งเลย ต่อทั้งสองฝั่งสองหลอดเลยมันจะมีอยู่สองฝั่ง ซ้ายกับขวา อ่ะง่ายๆแค่นี้